ผ่านไปแล้วรอบนึงครับอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วรอบนั้นนะครับผมเล่นแบบออมๆไว้แบบ soft กว่า soft กว่ากลับมาเล่นรอบนี้ เพราะพวกเราเป็นเพราะพวกเราเป็นพวกอะไรรู้ไหมครับรีบจ่ายเงินก่อนพวกเราเป็นพวกแบบมีหัวทางการใช้เงิน พวกเราฉลาดมากครับผม จริงๆตอนเปิดมานะครับ ก็บัตรรอบนี้หมดเร็วมากเขาบอกว่าห้านาทีห้านาทีหมดแล้วจริงไหมครับ ครับผมก็ก็สปอนเซอร์นะครับแล้วก็ <laughs> แล้วก็พนักงาน อาร์ เอส นะครับไปแล้วครึ่งห่อนะครับผม ที่เหลือก็เป็นจองผ่านนู่นนี่นั่นไปรษณีย์อะไรอะไรจองผ่านโทรเลขจองผ่านอินเทอร์เน็ตนะ นะครับผม ก็ มันก็เลยเต็มเร็วมากนะครับผมเราก็เลยต้องเปิดรอบสอง ก็ อะไรนะ รอบนี้นะรอบที่แล้วผมก็ก็ใส่เต็มที่แหละถามถามว่าจริงๆแล้วเล่นสองรอบเหนื่อยไหมตอนแรกบอก ไม่เหนื่อยกับผีอะไรเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เมื่อกี้เลยนะ ก่อนขึ้น Concert นะ ใครไม่เคยเห็นไก่ชนให้น้ำนะอย่างนี้เลยโอ้โหแบบดีดดีดดีดนะพัดพัดกันเลย แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วออกซิเจนเนี่ยให้มันก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็ครอบมานะครับก่อนขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้อยากจะมาเล่นให้ทุกคนประทับใจครับ เต็มที่หลายคนชอบถามว่าเฮ้ยรอบแรกรอบสองมันจะเหมือนกันไหม ใครจะไปทำได้เหมือนกันนี่ก็พูดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่ารับรองว่าสนุกเท่ากัน นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาร่วมงาน Concert ของบีมครั้งนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นงาน Concert เดี่ยวครั้งแรกเลยนะครับก็ตั้งใจทำกันเต็มที่ <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยน headset แป๊บหนึ่งนะครับผมพี่ครับขอไมค์นะครับ ระหว่างที่ ผมเปลี่ยน headset ตรงนี้ ก็ อ่ะเปลี่ยนเสร็จแล้ว อะไรนะ อะไรน้อง headset แปลว่าอะไรถามมาได้ยังไงเนี่ย head แปลว่าอะไร set set ไงไม่เคยเรียนวอลเลย์บอลเหรอ head set นี้ไง head set คืออะไรอย่างนี้เออ head set อืม ถามนะ headset ก็คือ ไอ้นี่ไง ไอ้นี่นะครับผมอืมอ่ะอันนี้เรียกว่าอะไรใช่ไหมอยากรู้กันอีกใช่ไหมอันนี้เรียกว่า wireless เอออยากเข้าใจความหมายเลยนะครับข้ามไปเลยดีกว่านะครับผมวันนี้นะชื่อ Concert คือ One Man and อุ้ยพลาดอีกแล้ว One to call presents One Man and แฟนใครไม่รู้ <laughs> ไม่น่าวางกับดักให้ตัวเองเลย <laughs> ก็ ชื่อ Concert นะฮะก็มีคำว่า One Man ก็คือผมแล้วนะครับ One to call นี่รู้กันอยู่แล้วนะก็คือก็คือ One to call เก็บไว้ในใจถูกต้องจ้ะ นะครับก็เหลือคำว่าแฟนใครไม่รู้นะครับแฟนใครไม่รู้เนี่ยทีนี้คำว่าแฟนใครไม่รู้เอ้ายุ้ยสวัสดียุ้ยเออมาด้วยอืมมีใครมาอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ ครับป๊อปอ๋อป๊อปไงป๊อป นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยคิดซะว่าที่บ้านนะอืม อ่ะ ต่อต่อครับมีใครจะเข้ามาช้าอีกไหมครับ จะได้เล่นช้าๆเดี๋ยวเราค่อยๆไป อ่ะ วันนี้นะฮะทุกคนก็ ผมเชื่อว่าหลายคนในที่นี้นะครับ ก็ต้องมีสองประเภทแหละพวกที่มีแฟนแล้วกับพวกที่โสดนะครับผมไหนขอดูมือคนคนมีแฟนแล้วหน่อยครับมีแฟนแล้วขอดูมือคนมีแฟนแล้วครับขอเสียงด้วย หลอมแหลมมากหลอมแหลมมากนะครับถ้าเป็นขนก็ถอนทิ้งไปแล้วนะครับขึ้นมาแค่นี้ อ่ะตาอ่ะถ้าอย่างนั้นตรงที่นี้ก็มีแต่คนโสดใช่ไหมน้องขอดูมือคนโสดเลยครับ คนโสดเยอะอย่างนี้นะฮะก็แสดงว่าเล่นมุกที่เล่นรอบที่แล้วได้ด้วยนะครับผม <laughs> ได้นะครับผมอ่ะ music มาหน่อยเร็ว มีคู่ต้องมีคนเกี่ยวแขนพวกที่ไม่มีแฟนเขาก็เรียกว่า ไม่ เอ้ยโอเคนี่โอเคนี่เอานี่ขนาดไม่ต้องแบบว่าเตรียมกันก่อนเลยนะเดี๋ยวต้องร้องโสดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ไม่รู้แล้วใครจะหล่อใครจะรวยถ้าไม่มีใครมาด้วยเขาก็เรียกว่า พูดไปแล้วมันน่าโซแซดปีนี้ผมสิบแปดผมก็ยัง โสดโสด ไม่ให้กิน สิบแปดเนี่ยมันสิบสิบปีทดไว้ในใจ ยี่สิบแปดลบสิบเหลือสิบแปดเข้าใจปะ เรื่องอื่นคุยได้แมนแมนแต่อย่ามาถามเรื่องแฟนนะเพราะว่าผม เมื่อก่อนเนี้ยยังไงก็ได้ไปไหนมาไหนผมชอบ แต่สามสี่ห้าปีผ่านไปเอ๊ะมันชักยังไงอะทำไมเรายัง คนนั้นคนโน้นก็มีแฟนขนาดอย่างน้องแดนนะยังไม่ หล ที่แล้วก็สะใจอย่างนี้รอบนี้ก็ยังสะใจอยู่ <laughs> ยิ่งคิดแล้วมันยิ่งรันทดก็ขนาดโฟมดยังไม่ ไหนๆก็เล่นโฟมดแล้วนะครับเล่น น้องตัวเองทีครับ อ่ะยิ่งคิดแล้วมันยิ่งปวดหัวขนาดน้องบัวยังไม่ ตะเกียบรองเท้าต่างหูช้อนส้อมก็มีคู่เพราะผมเอ้ยเบลอเบลอเบลอ เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะ ตะเกียบรองเท้าต่างหูช้อนส้อมก็มีคู่แต่ว่าผมอะ เหนื่อยเหนื่อย จะทานข้าวดูหนังไปเที่ยวก็ต้องไปคนเดียวเพราะว่าผมเนี่ย มีเพื่อนเพื่อนก็ชอบมาล้อบอกว่าผมมันหล่อแต่ว่าผม คนดูคนไหนน่ารักอยากจะมารู้จักกับคน โอ้ยได้แล้วได้แล้ว งั้นขอแรงหน่อยพี่น้องเรามาช่วยกันร้องเพลงชื่อ ร้องกันได้ใช่ไหมครับ ทำไมทำงานกันนอนไม่ค่อยได้กินข้าวเช้า เปิดดูหนังเก่าๆที่เคยดูแล้วอีกคน วนเวียนไปอย่างนี้ชีวิตของคนที่โสดหนึ่งคนได้แต่หายใจทิ้งไปวันๆเพื่อนชวนบางทีก็ไป แต่ไม่ชอบไปกับเขา เดินไปนั่งจับจับตอนเขามือจับกัน ไม่ได้ขี้ช้าแต่น้อยใจโชคชะตาเท่านั้นทำให้ฉันยังหาใครไม่มี ถูกใครก็ถามตรงๆว่าคิดยังไง ถึงไม่ยอมมีคู่ใจสักที ก็บอกกับเขาไปว่ามีแล้วคบมาเป็นปี วันไหนโอกาสดีเดี๋ยวพามาเอาร้องฟังหน่อยนะ ใครนั่งสบตา ในวันพรุ่งนี้ที่ตื่นมา คงอุ่นใจ
ไม่มีใครมามองตา ที่วันนี้ไม่มีใครเป็นเพื่อนว่าคงจะดีเธอและไม่เคยสักทีแต่เป็นคนโสดอย่างนี้มันเป็นปีๆก็คงไม่เข้าท่าคงมีแฟนก็เอาแต่ฉันแล้วมองดูแฟนเขาไปอย่างนี้ไม่เคยจะดีก็มีแต่เหี่ยวเฉาไปสักนิดอ่ะมองไปแค่สักนิดไม่ต้องโสดอย่างนี้ก็คงจะดีไม่ต้องมาโทษเรา
ไม่ใช่เรา ก็พูดไป ก็แก้ไปแป๊บเดียวแต่กลับมาบ้านเราก็เศร้าทุกทีไม่รู้สึกหรือผมมันเข้าตา ก็อยากมีแฟนฉัน ที่รักกัน ที่ซึ้งใจ ที่พ้นวันเวลา มีคนคอยยิ้มให้มีใครนั่งสบตา ในวันพรุ่งนี้ที่ตื่นมา คงอุ่นใจ มาคอยเป็นโลกอีกครึ่งใบ ให้กับฉัน